คู่ขวัญบานบุรีทุกคู่ครับรอบตัดสินครับผมขอเชิญทุกคู่เลยครับ
เชิญทุกคู่เลยค่ะคุณนิรุสกีบูเมนิแลนะคะและคุณสุธาสินีฮยีมัสสะและนะคะ
เพราะว่ายังมี ครับ ด้านหน้าเลยครับด้านหน้าเลยครับมาเลยครับ
รุ่นปี 2527 นะคะคุณสันติพงศ์สืบสมนะคะคุณจารุพันธ์แก้วนวลค่ะรุ่น 2528 นะคะ
ครับมาเลยครับ
ต่อด้วยคุณณทีเมฆพิรุณค่ะคุณชยาดายังอภัยนะคะรุ่น 2529 ค่ะคุณบัลลังก์นวลนิ่มและคุณพนารัตน์นวลนิ่มนะคะรุ่น
ครับ
2530 นะคะคุณยงยุทธแทนนรินทร์นะคะและคุณประทีปสุขาวันค่ะรุ่น 2531 ค่ะ
ครับขอเชิญเลยครับขอเชิญเลยครับ
คุณคมสอนดีทองอ่อนและคุณวิไลพรไกรสุวรรณค่ะรุ่น 2532 ค่ะ
ครับ
คุณกิฟรีอุมาและคุณสุจิดาดอคอค่ะรุ่น
<laughs>
2538 นะคะ
ครับ
และคุณสำริดวงศาโรจน์คุณ
ว่าที่ร้อยตรีสำริดวงศาโรจน์นะฮะขอเชิญเลยครับ
ค่ะ คุณนันทนิตนะคะสิตะหิรันค่ะรุ่นปี
มาเลยครับ
2532 ค่ะเรียนเชิญทุกรุ่นค่ะ
แล้วก็ถ้วยรางวัลของรางวัลครับเราต้องขอ
เตรียมเลยค่ะ
เรียนเชิญนะครับตอนนี้เรามีท่านผอ.ธนูนะครับไม่ทราบว่าขอเรียนเชิญท่านผอ.ครับที่จะให้เกียรติมอบถ้วยรางวัลและของรางวัลให้
ค่ะ
นะครับคุณเจาะฮะ
ค่ะ
นี่รู้สึกแปลงร่างแล้ว
ของรางวัลพร้อมนะคะถ้วยรางวัล 2รางวัลพร้อมด้วยของรางวัลค่ะ
นะครับอ้าวมาอีกแล้วครับดอกไม้ครับรุ่นไหนเอ่ย มาแล้วครับ รุ่นเท่าไหร่ฮะ
รุ่นไหนคะ31นะคะ
31โอ้โหรุ่น31นะครับตอนนี้รุ่น31ถ้าดอกช่อนี้มาแซงเลยครับ ช่อนี้มาแซงเลยนะฮะ แซงที่1เลยนะฮะ
รุ่น31นะคะ
ครับรุ่น31นะ
รุ่น357มีไหมครับ
357ไม่มีครับมีรุ่น11 18 38ครับ ครับ
พี่ยุทธกับพี่ทีพนะคะรุ่น31 นะคะ
อ้าวรุ่นไหนเอ่ยครับ รุ่น 29 เอาละครับเอาละครับรุ่น29
รุ่น 29 ค่ะ 29พี่ใหญ่กับพี่เปิ้ลนะคะโอ้โห
อ้าวรุ่นไหนอีก 29อีกโอ้โหตอนนี้29แซงเลยนะฮะ
29 แซงนะคะ
นะครับ
รุ่นไหนอีกคะ
มีอีกไหมครับมีอีกไหมครับ
ไม่อีกค่ะมีอีกค่ะ
มีอีกไหมครับมีอีกไหมครับ
อย่าลืม
เอามาอีกครับมาอีกครับมาอีกรุ่นไหนเอ่ยรุ่นไหนเอ่ย
มาอีกนะคะ
อย่าลืมรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้เอาจริงแล้วนะครับ
รุ่นไหนฮะ
เมื่อกี้ไม่เอาจริงทีนี้เอาจริงแล้ว
ครับว่าที่ร้อยตรีสำลิด
ค่ะ
นะฮะ เอาละครับคุณอาซีครับ
รุ่นไหนครับพี่เอรุ่นพี่เอแซงมาแล้วนะคะ27นะคะ
27ครับ 27นะครับมีอีกไหมครับ ไม่มีนะครับ
มีอีกไหมคะ
ตอนนี้ผลกะอ้าวมาอีกครับมาครับคุณหนุ่ยครับคุณหนุ่ยรุ่นไหนคุณหนุ่ย คุณหนุ่ย สำเร็จครับเอ้ารุ่น 27คุณหนุ่ยนี่หลงรุ่นเบา
ให้รุ่น27นะคะ
เอ้ารุ่นไหนครับคุณเบนคุณเบนเอาละครับเอาละครับตอนนี้ นะครับ
แบบนี้ก็แล้วกัน
ดอกไม้ไม่มีโต๊ะนี้เราเอาตรงนี้ไปขายต่อ
แบบนี้ก็แล้วกันของผมใครถอนรากถอนโคนมาได้เอามาทั้งต้นเลยครับ
เรา นะครับ
งั้นเราจะปิดรับแล้วก็นับเลยดีไหมคะพี่เอ๋ค่ะ
นับเลยนะครับตอนนี้
เชิญกรรมการเลยค่ะ
ซึ่ง กรรมการนะครับตอนนี้เรานับนะฮะ มาแล้วครับตอนนี้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเราสังเกตดูนะฮะ
แบบไม่แบบนี้แล้วกันดอกไม้ผมไม่เอาแล้วดอกเบี้ยครับเอาดอกเบี้ย ใครเอา ต้นไปเอาดอกเบี้ยกลับมาด้วย
ครับผม ตอนนี้นะครับผลการตัดสินมาแล้วนะครับสำหรับรุ่นที่ ชนะเลิศนะครับได้แก่รุ่น 25
3 ลิตร
25
253 ลิตร
25
253 3 ลิตร
ยังค่ะพี่เอ
25 ไหนฮะ เอาละครับเอาละครับ มีเหมาอีกมีเหมาอีก
อ๋อมีเหมาอีกมีเหมาอีกนะคะรุ่นไหนนะคะ
มีเหมาอีกแล้ว เอารุ่นไหนครับรุ่นไหน
เอารุ่นไหนค่ะรอรุ่นนะคะ
รุ่นไหนยังประกาศไม่ได้ยังประกาศไม่ได้ ยังประกาศไม่ได้ มีเหมาครับมีเหมา เอาละครับเอาละครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณน้องกอล์ฟนะฮะน้องกอล์ฟอดิเทพชนะจิตนะครับน้องปิงแล้วก็สติงคอมโบ นะครับ เอาละครับด่วนครับตอนนี้เราจะปิดแล้วนะจะปิดแล้วจะปิดแล้ว ท่านผอ.มารออยู่แล้วนะครับที่จะมอบรางวัล
ถ้าผมไม่ได้รางวัลใดๆเลยขอรางวัลเหลือๆก็แล้วกันสักหนึ่งรางวัลครับ
ครับมาแล้วครับรุ่นไหนเอ่ยรุ่นไหนเอ่ย
รุ่นไหนคะ
รุ่นไหนครับรุ่นไหนฮะ ครับรุ่นไหนครับรุ่นไหนฮะ อ้าวรุ่นตัวเองกลับแล้วนะครับต้องดูรุ่นใหม่นะครับอ้าวเชิญเลยครับเชิญเลย
ให้รุ่นไหนคะ
รุ่นไหนฮะรุ่นไหน
29ค่ะ 29นะคะเอาละค่ะ
29อ้า ว ผลการตัดสินมีอีกไหมฮะ เอามีอีกครับมีอีก
รุ่นไหนคะ29 โอ้โห
29 เอารุ่นไหนครับคุณออส
และคน
รุ่นไหน
รุ่นไหนคะ
29
29นะคะ
ขอบคุณมากครับพี่ขอให้อายุมั่นมั่นขวัญยืน
ครับ
ขอให้อายุมั่นขวัญยืนครับพี่หนึ่งดอก
ครับผม
32ไปไหนหมด32
เอาผลการตัดสินนะครับเราจะประกาศจากการนับคะแนนครับชนะเลิศได้แก่รุ่น29ครับ
โอ้
ขอเชิญท่านผอ.ธนูนุนน้อยมอบถ้วยรางวัลและก็ของที่ระลึกเลยครับขอกราบเรียนเชิญครับ
เรียนเชิญค่ะ
ขอกราบเรียนเชิญท่านผอ.ธนูนุนน้อยครับ
และพวก
ถ้วยรางวัลและของรางวัลนะคะรางวัลที่ 1นะคะ
ครับ รางวัลที่1มาเลยครับ 29
รุ่น 29นะคะคุณณทีเมฆพิรุณและคุณชยาดายังอภัยค่ะพี่ใหญ่กับพี่เปิ้ลนะคะ
ครับ
และไอ้พวกที่กินลูกอมเพื่อนไม่คิดจะซื้อดอกกุหลาบให้เพื่อนบ้างเลย
มอบถ้วยรางวัลนะคะรับมอบถ้วยรางวัลกับของรางวัลนะคะจากผอ.ธนูนูน้อยค่ะ
ครับ ครับของชำร่วยด้วยครับของชำร่วยด้วยครับ ของชำร่วยด้วยครับ ครับต่อไปครับ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับที่สองนะครับ
ค่ะ
ได้แก่รุ่นของ
กรรมการ ขอกรรมการ
คุณประทีปสุขา
สุขาวันค่ะ
กับคุณยงยุทธครับแทนอินครับ
รุ่น2531นะคะพี่ยุทธกับพี่ทีพค่ะ
2531 ครับ
รับมอบถ้วยรางวัลนะคะพร้อมกับของที่ระลึกจากผอ.ธนูนูนน้อยค่ะ
ไอ้พวกกินลูกอมเพื่อนจำไว้เลยนะไอ้พวกกินลูกอมเพื่อน
ในรุ่น32ยกมือครับรุ่น32ใครเอ่ยรุ่น
รุ่น 32
32 ครึ่งหนึ่งครับ
32 นะครับ รุ่น32ยกมือครับรุ่น32นะครับ และเรานับจากคะแนนรวมของรอบที่แล้วด้วยนะครับ
ค่ะ
ที่3ครับได้แก่รุ่น32ครับรุ่น 32
ค่ะ คุณคมสอนดีทองอ่อนและคุณวิไลพรไกลสุวรรณค่ะ
ครับ
คุณเอียดกับคุณแมวนะคะ
ไม่ผมก็32ครึ่งหนึ่งกัน
เอาละครับคุณจ้อครับ
ค่ะ
ปีหน้าเราไม่แจกลูกอมเลยนะครับปีหน้า
เอาละครับวงของอาจารย์ณัฐพจน์นะครับก็ standby อยู่ขอบพระคุณท่านผอ.ธนูนุนน้อยฮะ
ค่ะ
ครับเราจะจับฉลากมอบรางวัลกันเลยนะครับตอนนี้
ใช่ค่ะ
ขอเชิญ ท่านผอ.ธนูนุนน้อยครับได้ให้เกียรติจับฉลากรางวัลมอบรางวัลครับผมขอกราบเรียนเชิญครับผม
บนเวทีเลยค่ะเรียนเชิญผอ.ค่ะและขอขอบคุณผู้เข้าประกวดบานบุรี49ทุกรุ่นเลยนะคะและแสดงความยินดีกับทุกคู่ที่ได้ด้วยค่ะ
ครับผม ครับผม